โอ้โห กูอยากโดนฆ่าว่ะมาฆ่ากูดิโดนฆ่าว่ะ อยากโดนฆ่าว่ะ
ทุกคน
มาฆ่ากูดิอยากโดนฆ่าว่ะ
เจอศพอย่าเพิ่งไอ้
กินเลยใช่ไหม
Hello guys.
อยากโดนฆ่าว่ะอยากโดนฆ่าว่ะ
เฮ้ย
อยากโดนฆ่าว่ะมาฆ่ากูดิ
ทรงเสียพัสระเพียงใด
ไอ้อยากเข้ามาใกล้ดิ หา
อุ้ย เฮ้ยคุณโลบอยตาย
แต่ว่า
กูยืนเอ็ม
ไอ้เบเกตต้องใส่นะ ให้พูด
ทำไมมันต้องสงสัย
เฮ้ยแต่กูเห็นเบเกตตอนล่าสุดอยู่ตรงห้องเปียโนนะเว้ย
แต่บีมอ่ะกูเห็นบีมเดินไปกับคุณโลบ่อยเลยอยู่ด้วยกัน
กูเดินไปทางทิศตรงข้ามเบเกตมึงเดินไปทิศกับมันทิศเดียวกับมัน
ไม่นะแต่กูเห็นกูอยู่กับเอิร์นอยู่ด้วยกูไม่ได้ฆ่า
ใช่
อ๋อเหรอ
ทำมันนี้อยู่เก็บจาน
จบ
เฮ้ยทุกคน ผมมีหลักฐานว่าบีมเป็นเลยเพราะว่าบีมไม่ได้อยู่กับพวกเราเว้ยผมอยู่กับเบเกตแล้วก็พี่มาร์ค
ผมอยู่ผมเห็นเอิร์นอยู่
ไม่ติด ไม่ติดอ้าวไม่เอาไม่ติดแล้วเอาคู
ไอ้
โอ้ทุกคนยังปลอดภัยอยู่เลย เด็กครับพี่เล็กทำอาชีพอะไรครับ
ผมชาวนาครับต้องไปบอกกลางห้องไว้เลยเหรอ เฮ้ย What the fuck
กูขอก่อนกูขอ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกแล้วว่าเอิญเป็น
ฮะ
ไม่มันคืออะไรอ่ะมันให้ทำอะไรตอนเนี้ย
กลายเป็นเนื้อสองก้อนเลย
ได้อาไม่กดอาเลยได้
กดไม่ได้เราแพ้แล้วพี่มาร์คเราแพ้แล้ว
แพ้แล้ว
เราแพ้แล้ว ไอ้
เย้
เราได้เป็น stalker นะครับ
ทุกคนผมไม่ได้บอก ผมฆาตกรผมฆาตกรเลือดเย็น ไอ้ฆาตกรเลือดเย็น
ไหนลองฆ่าคนให้ผมดูดิเฮ้ย
เหี้ยเอ้าใครตาย
ไอ้กูเจอศพตรงเปียโนเบเกตแม่ง
ไม่รู้ไหมอ่ะ
เบเกตมันเดินเข้ามาแล้วบอกกูเป็นฆาตกรเลือดเย็นแล้วผมก็เดินไปเจอศพ
อะไรวะเนี่ย
ฆาตกรเลือดเย็น
เฮ้ยเอาไปเก็บดิ
ผมเป็นฆาตกรเลือดเย็นเนื้อ
คู่นั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ
ผมเป็นฆาตกร
ลองฆ่าเอิญให้
พี่ มาร์คไอ้พี่มาร์ค
ไอ้เบเกต
พี่มาร์ค
ไอ้เบเกตมันฆ่าไอ้แท็กกูเลยล่าหัวของคมเบเกต
ไม่พี่หมอเป็นเหยี่ยวไง
พี่ว่ามันเกย์
พี่มาร์คเป็นเหยี่ยว
กูเป็นนายอำเภอ
มันต้องโหวตที่มาแหละเพราะว่า
ไม่มีใครเอาเกิดไม่มีกูใครจะกินเขียวอ่ะเฮ้ย
ไม่เอาเลยเหรอ
กูไง กูเห็นไอ้เบเกตฆ่าไอ้แท็กกูเลยล่าหัวคมเนี่ย ไอ้ โอ้ยหลอดกูเห็นเกตไม่ฆ่าไอ้แล้วกูเลยลากหัวคมไปเกตเนี่ยแล้วไม่มีใครเชื่อกูไอ้เอ้ยมันก็ทำเคสอยู่
A few moments later.
เอาเหรออ๋อไปบ้าน
รู้สาวเนี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
มึงกำลังหาเหยื่ออยู่แน่เลย
เรียบร้อย
เหยื่อมันกด sabotage ไม่ได้
โอ้โห
โคตรตรงอ่ะโคตรตรง
โอ้ยแต่ว่ามีคนกำลังแปะเชื้อแล้วกำลังชนะเกม
ฮัลโหล
แท็ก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 เดี๋ยวรู้กูแท็กแท็ก แท็กแท็กแท็ก ทำอะไรกันไม่เอาไม่ใช่หรอก ไอ้เหี้ย
มึงคิดไงมึงเอาเห็ด มึงเอาเป็ดมึงเอาห่านมึงเอาเหยี่ยวมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแท็กแท็กกูตามเพราะอะไรวะแท็ก
ไม่มึงเป็นคู่รักกับกู
กูขาย
อ๋อไอ้เหี้ยคูเกย์สัส
อุ้ย อะไรเนี่ย
ว่าแม่งจะมีคู่รัก
ยูกิเราอยู่กันสองคนโนบอยไม่ได้อยู่กับเรา
เออไปเดี๋ยวจะไปคู่กัน
จะแปะงานก่อนลืมมีงานแปะเหรอ
เออแม่งแม่นว่ะ
คาดไม่ฝัน
ว่าสัตว์ดำมันหน้าของผมนั้นไม่ใช่ตัวเฮี้ย
โอ้โห มาครับเซเลบ
อันนี้คือจุดเทียนใช่ไหมเออใช่ใช่
ว่าแต่เชิงเทียนฉันก็สวยเหมือนกัน
คือ เชิงเทียนสวยดีสีทองอลาม ต่อไป ป้าย
ก็คือ กูนั่งเล่นคุกกี้รันอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
ทุกคนครับทุกคนครับเงียบก่อนครับทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับ
ทุกคนครับทุกคนครับเงียบก่อนครับเงียบก่อนครับ
ปิดไลฟ์ครับปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ให้ผมหน่อยครับ
ก็ นั่นแหละครับ
โอเคไลฟ์ของผมก็ เดี๋ยวนี้ไม่มี
อยู่ที่ผม
เอิญบอก
เหี้ยชอบไอ้